อานิสงส์พระคาถาอาการวัตตสูตรแบบสังเขป พระคาถาอาการวัตตสูตรนี้ ผู้ใด ท่องได้สวดมนต์ปฏิบัติสม่ำเสมอมีอานิสงส์มากยิ่งนัก แม้จะปรารถนาพระพุทธภูมิ พระปัจเจกภูมิ พระอัครสาวกภูมิ พระสาวิกาภูมิ จะปรารถนามนุษย์สมบัติ สวรรค์ สมบัติพระนิพพานสมบัติ ก็ส่งผลให้ได้สำเร็จสมความปรารถนาทั้งนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้เป็นพระพุทธเจ้ามีปัญญามาก เพราะเจริญพุทธมนต์บทนี้ ถ้าผู้ใดปฏิบัติได้เจริญได้ทุกๆวัน จะเห็นผลความสุขเกิดขึ้นเอง ไม่ต้องมีผู้อื่นบอกอานิสงส์ แสดงว่าผู้ที่เจริญพระสูตรนี้ครั้งหนึ่ง จะคุ้มครองภัย 30 ประการได้ 4 เดือน ผู้ใดเจริญพระสูตรนี้อยู่เป็นนิจ บาปกรรมทั้งปวงก็จะไม่ได้ช่องหยั่งถึงลงสู่สันดาน เว้นแต่กรรมเก่าตามมาทันเท่านั้น ผู้ใดอุตสาหะตั้งจิตตั้งใจเล่าเรียน ได้ใช้สวดมนต์ก็ดี บอกเล่าผู้อื่นให้เลื่อมใสก็ดี เขียนเองก็ดี กระทำสักการะบูชาเคารพนับถือ พร้อมทั้งไตรทวารก็ดี ผู้นั้นจะปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จทุกประการ ท่านผู้มีปรีชาศรัทธาความเลื่อมใส จงกระทำซึ่งอาการวัตสูตร อันจะเป็นที่ผ่อนผันพึ่งพาอาศัยในวัฏฏะกันดาร ดุจเกาะแลฝั่งเป็นที่อาศัยแห่งชนทั้งหลาย ผู้สัญจรไปมาในชนสาครสมุทรทะเลใหญ่ฉะนั้น อาการวัตสูตรนี้ พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ที่ ปรินิพพานไปแล้วก็ดี พระตถาคต พระพุทธเจ้าของเราปัจจุบันก็ดี มิได้สละละวางทิ้งร้างให้ห่างเลยสักพระองค์เดียว ได้ทรงเจริญรอยตามพระสูตรนี้มาทุกๆพระองค์ จึงมีคุณานุภาพยิ่งใหญ่กว่าสูตรอื่น ไม่มีธรรมอื่นจะเปรียบให้เท่าถึง เป็นธรรมอันระงับได้โดยแท้ในกาลอนาคต ถ้าบุคคลใดทำปาณาติบาต คือปลงชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป เป็นวัชกรรมที่ชักนำให้ปฏิสนธิในนรกใหญ่ทั้ง8ขุม คือ สัญชีพนรก อุสุทนรก สังฆาตนรก โลลุวะนรก ตาปะนรก มหาตาปะนรก อเวจี เปรต อสุรกาย เดรัจฉานกำเนิดไซร้ ถ้าได้ท่องบนจำจนคล่องปาก ก็จะปิดบังห้ามกันไว้ ไม่ให้ไปสู่ทุคติกำเนิดก่อนโดยกาลนาน 90 แสนกัป ผู้นั้นระลึกตามเนืองๆก็จะสำเร็จไตรวิชาและอภิญญา6ประการ ยังทิพยจักษุญาณให้บริสุทธิ์ ดุจองค์มหาสักกะเทวราช มีการรีบร้อนออกจากบ้านไป จะไม่อดอาหารในระหว่างทางที่ผ่านไป จะเป็นที่พึ่งอาศัยแห่งชนทั้งหลายในเรื่องเสบียงอาหาร ภัยอันตรายศัตรูหมู่ปัจจมิตร ไม่อาจจะมาครอบงำย่ำยีได้ นี่เป็นทิฏฐธรรม เวทนียนิสงส์ปัจจุบันทันตา ในสัมปรายิกานิสงส์ที่จะเกื้อหนุนในภพเบื้องหน้านั้นแสดงว่าผู้ใดได้สวดพระสูตรนี้ เมื่อสืบขันธประวัติในภพเบื้องหน้าจะบริบูรณ์ด้วยโภคสมบัติหิรัญรัตนมณีเหลือล้น ขนขึ้นรักษาไว้ที่เรือนและที่คลังเป็นต้นประกอบด้วยเครื่องอลังการวิภูสิทธิภัณฑ์ต่างๆ จะมีกำลังมากแรงขยันต่ออายุทนาข้าศึก ศัตรูหมู่ไพรีไม่ย่อท้อ ทั้งจะมีฉวีวรรณผ่องใสบริสุทธิ์ดุจทองคำ มีจักษุปราสาทรุ่งเรืองงามไม่วิปริต แลเห็นทั่วทิศซึ่งสรรพรูปทั้งปวง และได้เป็นพระอินทร์ปิ่นพิภพดาวดึงส์อยู่ 36 กัป และจะได้เป็นบรมมหาจักรพรรดิผู้เป็นอิสระในทวีปใหญ่4ทวีปน้อย 2,000 เป็นบริวารนานถึง 36 กัป จะถึงพร้อมด้วยปราสาทอันแล้วไปด้วยทอง ควรจะปรีดาบริบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการ เป็นของเกิดสำหรับบุญแห่งจักรพรรดิราชจะตั้งอยู่ในสุขสมบัติโดยกำหนดกาลนานยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร อานิสงส์คงอภิบาลตามประคองไป ให้มีปัญญาเฉียบแหลมว่องไวสุขุมละเอียดลึกซึ้ง อาจรู้ทั่วถึงอรรถธรรมด้วยกำลังปรีชาญาณอวสานที่สุดชาติ ก็จะได้บรรลุพระนิพพาน อนึ่งถ้ายังไม่ถึงพระนิพพาน ก็จะไม่ไปบังเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ มีนรก เปรต อสุรกาย ดิรัจฉานกำเนิด และมหานรกใหญ่ทั้ง8ขุม ช้านานถึง90แสนกัป และจะไม่ไปเกิดในตระกูลหญิงจัณฑาลเข็ญใจ จะไม่ไปเกิดในตระกูลมิจฉาทิฏฐิ จะไม่ไปเกิดเป็นหญิง จะไม่ได้ไปเกิดเป็นอุภโตพยัญชนกอันมีเพศเป็นสองฝ่าย จะไม่ไปบังเกิดเป็นบัณฑิตเป็นกระเทย ที่เป็นอาภัพพบุคคล บุคคลผู้นั้นเกิดในภพใดๆ จะมีอวัยวะน้อยใหญ่บริบูรณ์ จะมีรูปทรงสันฐานงามดี ดุจทองธรรมชาติ เป็นที่เลื่อมใสแก่มหาชนผู้ได้ทัศนาไม่เบื่อหน่าย จะเป็นผู้มีอายุคงทน จนถึงอายุขัยจึงจะตาย จะเป็นคนมีศีล สัทธาธิคุณบริบูรณ์ในการบริจาคทานไม่เบื่อหน่าย จะเป็นคนไม่มีโรคาพยาธิเบียดเบียน สัพพะอันตรายความจันไรภัยพิบัติ สัพพะอาพาธที่บังเกิดเบียดเบียนกาย ก็จะสงบระงับดับคลายลงด้วยคุณานิสงส์ ผลที่ได้สวดมนต์ได้สดับพระสูตรนี้ ด้วยประสาทจิตผ่องใสเวลามรณะ สมัยใกล้จะตายจะไม่หลงสติ จะดำรงไว้ในทางสุคติ เสวยสุขสมบัติตามใจประสงค์นรชนผู้ใดเห็นตามโดยชอบซึ่งพระสูตรอันเจือปนด้วยพระวินัยปรมัตถ์มีนามบัญญัติชื่อว่าอาการวัตตสูตร มีข้อความดังได้แสดงมาด้วยประการฉะนี้ จบอานิสงส์โดยสังเขปที่ข้าพเจ้าคัดเลือกมาที่มหาชนอยากได้อยากถึงอานิสงส์พิสดารกันหนึ่งต่างหาก ด้วยเดชพลานิสงส์ที่ข้าพเจ้าคณะสามัคคีได้สร้างหนังสือไว้ในพระศาสนา ขออำนาจคุณพระสมติงสบารมีของพระพุทธเจ้า จงดลบันดาลให้สำเร็จสมความปรารถนาของข้าพเจ้าทุกประการ ที่มาพระคาถาอาการวัตตสูตร ในสมัยพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับอยู่ที่เขาคิชฌกูฏ ในกรุงราชคฤห์ในครั้งนั้นแล พระสารีบุตรเถระเจ้าได้เข้าเฝ้าจนถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เล็งเห็นสหธรรมิกสัตว์ทั้งหลายเกิด วิปริตวิตกในใจถึง การต่อไปข้างหน้าว่า สัตว์เหล่านี้หนา ถูกอวิชชาห่อหุ้มไว้ มีสันดานอันรกชัฏด้วยอกุศลมูล คือโลภะความอยากได้ โทสะความประทุษร้าย โมหะความหลงงมงาย เป็นผู้เชื่อว่ามีกุศลมูลขาดแล้ว มีสิกขาอันขาดเสียแล้ว จะต้องไปสู่อบายทั้งสี่ คือนรกหนึ่ง เปรตวิสัยหนึ่ง อสุรกายหนึ่ง สัตว์เดรัจฉานหนึ่ง เมื่อเป็นดังนี้หมู่สัตว์ก็จะต้อง หมกไหม้อยู่ในอบายภูมิตลอดกาลนานทีเดียว บารมีทัศ30 เครื่องทำให้พระพุทธเจ้ามีอยู่ จะห้ามและป้องกันเสียซึ่งอบายภูมิทั้งสี่ และธรรมที่พระพุทธเจ้า องค์ตรัสไว้ในพระสูตรพระวินัยและพระปริมัติเป็นธรรมที่จะนำสัตว์ให้พ้นจาก สังขารทุกข์ทั้งนั้น ดังนั้นเมื่อพระเถระเจ้าเกิดวิปริตตกใจดังนี้ จึงทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง มีปัญญาโฉดเขาย่อมไม่รู้จักพุทธกรณธรรม คือบารมีแห่งพระพุทธเจ้า เพราะเป็นคนโง่ทำแต่กรรมชั่ว ถูกราคะโทสะโมหะเข้าครอบงำจิต แล้วย่อมกระทำกรรมเบา ไปเรื่อยๆจนถึงกรรมหนัก ปราศจากหิริความละอายต่อบาป และโอตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป ครั้นดับชีพตายไปก็จะได้ไปเกิดในอเวจีมหานรก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญธรรมอันป้องกันสัตว์มิให้ต้องไปตกนรกใหญ่ มีอยู่หรือพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอาการวัตตสูตร 5 วรรคมี นวหาธิคุณวรรคเป็นต้นจนถึงบารมีทัศวรรคเป็นคำลบ5คาถา อาการวัตตสูตรนี้มีอานุภาพยิ่งนัก ผู้ใดระลึกถึงอยู่เสมอ ย่อมแคล้วคลาดจากภยันอันตราย จิตใจผ่องใส ปราศจากบาปกรรมทั้งปวง ผู้ใดได้ฟังได้เขียนหรือได้จ้างผู้อื่นเขียน ก็ดี ท่องจำไว้ก็ดี สอนให้ผู้อื่นก็ดี สักการะบูชาก็ดี สวดภาวนาก็ดี ผู้นั้นย่อมไม่ประสบภัย 30 ประการ คือภัยเกิดจากงูพิษ สุนัขป่า สุนัขบ้าน โคบ้านและโคป่า กระบือบ้านและกระบือป่า พยัคฆ์ หมู เสือ สิงห์ และภัยเกิดแก่คชสาร อัสดร ตุรงคชาติของพระราชา ภัยเกิดแต่น้ำและเพลิง ภัยเกิดแต่มนุษย์และอมนุษย์ภูตผีปีศาจ ภัยเกิดจากอาชญากรแผ่นดิน ภัยเกิดแต่ยักษ์กุมภัณฑ์และคนธรรพ์ อารักขเทพยดา ภัยเกิดแต่มารห้าภัย เกิดแต่พวกร่ายมนต์ ภัยเกิดแต่มเหศวรเทวราชผู้เป็นใหญ่ในเทวโลก รวมเป็น 30 ประการ ทั้งโรคภัยต่างๆ ก็อันตรธานเสื่อมคลายหายไป เมื่อยังอยู่ในมนุษย์โลกก็จะเป็นผู้มีปัญญาสุขุมมีอายุยืน ตายด้วยหมดอายุไม่ตายด้วยอุบัติเหตุ เมื่อตายแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์จะมีฉวีวรรณอันผุดผ่องดั่งทองคำธรรมชาติ มีในตารุ่งเรืองจะได้เป็นพระอินทร์31 กัป สมบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการด้วยอำนาจแห่งการสาธยายอาการวัตสูตรนี้ ให้ผู้ใดได้ฟังด้วยจิตเลื่อมใสก็จะเป็นการป้องกันตนมิให้ไปถึงทุคติถึง 90 แสนกัปดังแสดงมาฉะนี้เอวังก็มีด้วยประการเท่านี้ ที่มาจากหนังสืออานิสงส์108 สำนักพิมพ์อำนวยสารกรุงเทพ